สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะคะมอนก็กลับมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องนี้เลย เรื่องนี้นะคะเคยตีพิมพ์ในชื่อเรื่องนางบำเรอมือหนึ่งนะคะ นามปากกาตันตราค่ะ เป็นนิยายเก่าของตันตราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นี่เลย ส่วนตัวเล่มเนี่ยก็คงจำหาไม่ได้แล้วนะคะทุกคน แต่นิยายเรื่องนี้นะคะ ตันตราได้นำมารีอัพใหม่ในชื่อเรื่องลงทัณฑ์รักทาสหัวใจค่ะ ชื่อเดียวกับนิยายเสียงเรื่องนี้เลยนะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าพระเอกแตกต่างจากพระเอกเรื่อง หลงกลรักคุณสามีขี้อ้อนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแนวผู้ชายแบดเลวมากนะคะ ทุกคนกระทำนางเอกสุดๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ เอาเลยค่ะ เรามารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
นิยายเสียงเรื่อง ลงทัณฑ์รัก ทาสหัวใจ ผู้แต่ง ตันตรา บทที่หนึ่ง กล่องสีน้ำตาลขนาดไม่ใหญ่มากนัก ถูกเลื่อนออกมาจากใต้เตียง ฝุ่นสีน้ำตาลจับตัวกันหนาเป็นฟุต บ่งบอกถึงกาลเวลาที่กล่องใบนี้ไม่เคยถูกเปิดขึ้นมานาน มือบางเลื่อนไปปัดฝุ่นออกทีละนิด พร้อมกับรอยยิ้มบางๆที่เจืออยู่บนใบหน้า ก่อนที่จะค่อยๆเปิดกล่องใบนั้นออกด้วยมือที่สั่นระริก ดอกกุหลาบแห้งหลายดอกอัดแน่นอยู่ในกล่อง พร้อมกับภาพถ่ายหลายใบ ถูกนอนแช่อยู่ใต้ก้นกล่อง ภาพของชายหนุ่มและหญิงสาวในช่วงวัยนักศึกษาที่กำลังแย้มยิ้มถ่ายรูปคู่กัน บ่งบอกถึงความสุขในเวลานั้นได้เป็นอย่างดี เจ้าของกล่องยกมือขึ้นมาปาดน้ำตาเม็ดโตออกจากใบหน้าช้าๆ พร้อมกับหยิบภาพเดี่ยวของชายหนุ่มที่กำลังส่งยิ้มอบอุ่นมาให้คนมอง หญิงสาวยกขึ้นมาแนบอก ก่อนที่จะปล่อยตัวเองให้ล่องลอยไปในอดีต ที่แสนสุขและแสนเศร้าอย่างที่สุด เมื่อห้าปีก่อน ขวัญ ฉันว่านายคนนั้นกำลังมองแกอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ เสียงเรียกชื่อทำให้ขวัญ หรือขวัญมนัส วงมานะ หญิงสาวใบหน้าเรียวรูปไข่ ดวงตากลมโตสีน้ำตาล จมูกโด่งรับได้ดีกับริมฝีปากจิ้มริมหน้ามอง ผมดำขลับ ถูกปล่อยให้ยาวสลวยตรง อย่างเป็นธรรมชาติ เงยหน้าขึ้นมาจากท่าจมอยู่กับตำราเรียนบนม้านั่ง ขวัญมนัสเพิ่งจะก้าวเข้ามาเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง คณะบัญชี ด้วยความสวยน่ารักที่โดดเด่น ทำให้หญิงสาวได้รับเลือกให้เป็นดาวคณะ แถมยังกลายมาเป็นดาวมหาวิทยาลัยอีกด้วย เพราะหญิงสาวทั้งเรียนเก่ง ทั้งหน้าตาดี ทำให้มีชายหนุ่มหลายต่อหลายคน เที่ยวมาขายขนมจีบให้ไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีผู้ชายมาคอยมองขวัญมนัส เพราะหญิงสาวออกจะ perfect ขนาดนี้ คนไหนละพราวไม่เห็นมีใครเลย หญิงสาวหันควับไปมองตามสายตาของเพื่อนสนิท แต่ก็พบว่าตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครเลย เอ๊ะ เมื่อกี้เรายังเห็นอยู่เลย จริงไหมฟ้า เมื่อคนที่ตนเองพูดถึงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พราวหรือพราวรุ้งก็หันไปหาเสียงสนับสนุนจากฟ้า หรือนภารัตน์เพื่อนสนิทอีกคน ทั้งขวัญมนัสและพราวรุ้งเป็นเพื่อนสนิทเล่นด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล ส่วนนภารัตน์เพิ่งจะเข้ากลุ่มมาตอนม.ปลาย และทั้งสามสาวดันสอบติดมหาวิทยาลัยเดียวกันอีกด้วย ขวัญมนัสกับนภารัตน์ติดคณะบัญชีเหมือนกัน ส่วนพราวรุ้งสอบติดคณะบริหารธุรกิจ เพราะต้องออกไปสืบทอดกิจการค้าขายของพ่อแม่ ถึงได้เลือกเรียนทางด้านนี้ แต่ถึงแม้จะเข้ามาเรียนกันคนละคณะ แต่ก็ดูเหมือนว่าสามสาวยังคงมิตรภาพเกาะกลุ่มกันไปไหนมาไหนเหมือนเมื่อก่อน และแม้ทั้งสามคนจะมีนิสัยต่างกันสุดขั้ว แต่ก็เป็นเพื่อนกันมาเนิ่นนานจนถึงทุกวันนี้ ขวัญมนัสเป็นคนสวยและเรียนเก่ง ฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆ แต่กลับเป็นคนไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร จะเป็นคนร่าเริงยิ้มง่าย เฉพาะกับเพื่อนสนิทเท่านั้น พราวรุ้งนิสัยต่างกับขวัญมนัสอย่างสิ้นเชิง เพราะเป็นคนชอบพูดและติดจะพูดมากเสียด้วยซ้ำ เป็นคนร่าเริงยิ้มง่ายกับทุกคน และเป็นคนที่รักเพื่อนมากด้วย ส่วนนภารัตน์เป็นคนที่มองออกยากกว่าบรรดาเพื่อนทั้งสองคน เพราะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ จนเดาไม่ออกว่าภายในใจกำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ แต่กระนั้นเรื่องรูปร่างหน้าตาของทั้งพราวรุ้งและนภารัตน์ก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร แต่เมื่อมาอยู่กับขวัญมนัสทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นหญิงสาวหน้าตาบ้านๆไปในทันที เธอจะสนใจทำไมพราว มีคนมาแอบมองขวัญก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่นา นภารัตน์บอกเสียงเรียบ พร้อมกับก้มลงไปอ่านหนังสือต่อ ถึงแม้ว่านี่จะเพิ่งเปิดเทอมแรกของชีวิตมหาวิทยาลัยก็ตาม ทำให้พราวรุ้งได้แต่ทำหน้ามุย ที่เพื่อนทั้งสองเอาแต่สนใจอยู่กับตำรับตำราเรียน รู้สึกโชคดีที่เธอไม่ได้เลือกเรียนคณะบัญชี ไม่อย่างนั้นคงได้ปวดหัวแน่ถ้าต้องจมอยู่กับหนังสือทั้งวัน มันก็จริง ว่าแต่ทำไมพวกเธอต้องเอาแต่อ่านหนังสือน่าเบื่อพวกนี้ด้วยเนี่ย นี่มันเพิ่งจะเปิดเทอมนะจ๊ะ หัดเอาเวลาไปสนุกกับกิจกรรมแบบเด็กมหาลัยหน่อยสิ นี่อะไร อ่านแต่หนังสืออยู่ได้ ระวังเถอะ พวกเธอจะหัวระเบิดแตกตาย พราวรุ้งบ่นกระปอดกระแปด จนขวัญมนัสเงยหน้าขึ้นมาหัวเราะ ยายแก่ขี้บ่น ก็ฉันไม่รู้จะทำอะไรนอกจากอ่านหนังสือนี่นา อีกอย่างเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับบทเรียนล่วงหน้าด้วยนะ รู้หรือเปล่า พราวรุ้งได้แต่ทำหน้าย่นใส่ขวัญมนัสเมื่อหญิงสาวพูดจบ โธ่ นี่แค่เพิ่งเปิดเทอมเองนะ ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำตั้งหลายอย่าง มากกว่านั่งท่องตำราแบบนี้ เออ ว่าไปแล้วก็น่าลุ้นดีเหมือนกันเนอะ ว่าคราวนี้ยายฟ้าจะเอาชนะกันได้หรือเปล่า พราวรุ้งพูดขึ้นมาอย่างนึกสนุก เพราะอย่างที่รู้กันว่าขวัญมนัสจะสอบได้เป็นที่หนึ่งของชั้นปีเสมอ รองลงมาก็คือนภารัตน์ที่ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ไม่เคยขึ้นแท่นแทนขวัญมนัสได้เลยสักครั้ง และพอเข้ามหาวิทยาลัย ดันมาสอบเข้าคณะเดียวกันอีก ยายพราว ขวัญมนัสส่งสายตาปรามๆมาที่พราวรุ้ง เพราะเรื่องนี้เธอเองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน ที่ทุกคนต่างมองว่าทั้งเธอและนภารัตน์เป็นคู่แข่งกัน เพราะต่างคนต่างก็เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งนั้น ไม่เป็นไรหรอกขวัญ เราไม่คิดแข่งกับขวัญอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะ ว่าจะไปอ่านหนังสือต่อที่ห้อง นภารัตน์หอบหนังสือหนาเป็นตั้ง ขึ้นมาไว้แนบอก ก่อนจะเดินลับหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ฟ้าจะโกรธหรือเปล่า ขวัญมนัสอดมองตามหลังเพื่อนสนิทไปไม่ได้ โธ่เอ้ย เรื่องแค่นี้ยายฟ้ามันไม่โกรธหรอกนะ คบกันมาตั้งนาน จะมาคิดเล็กคิดน้อยแค่นี้ได้ยังไง แต่ว่าขวัญ วันนี้แกไปดูหนังเป็นเพื่อนจะหน่อยสิ นะ พราวรุ้งหันมาขอร้องเพื่อนเสียงหวาน เออ พราว คือว่าเอาไว้วันหลังนะ วันนี้ฉันตั้งใจจะไปห้องสมุดซะหน่อย เห็นเขาว่าที่มหาลัยนี้หนังสือเยอะมาก และฉันก็อยากได้หนังสืออยู่เล่มหนึ่งพอดี ขวัญมนัสรีบบอก พร้อมกับทำสีหน้าสำนึกผิด ส่วนพราวรุ้งก็ได้แต่ทำหน้างอ เพราะรู้ว่าคงเปลี่ยนความตั้งใจของเพื่อนไม่ได้ หนังสืออีกแล้ว พราวรุ้งว่าพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะเก็บข้าวเก็บของบ้าง ฉันไปคนเดียวก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วเธอจะเสียดาย ขวัญมนัสหัวเราะร่วน ก่อนจะขอโทษเพื่อนสนิทอีกรอบ พราวรุ้งเองก็งอนได้ไม่นาน ก่อนจะเผลอยิ้มออกมาได้ เธอก็รู้ดีอยู่หรอก ว่าเพื่อนคนนี้ไม่ชอบไปสุงสิงที่ไหน สถานที่โปรดก็หนีไม่พ้นห้องสมุด ฉันไปก่อนนะขวัญ แล้วเจอกัน ขวัญมนัสมองตามหลังพราวรุ้งไป ก่อนจะเก็บข้าวของของตนเอง ตรงไปที่ห้องสมุดบ้าง ห้องสมุดมหาวิทยาลัย ใหญ่สมคำล่ำลือ เพราะมีหนังสือมากมายเรียงกันเป็นชั้น สำหรับบางคนอาจจะดูน่าเบื่อ แค่เห็นก็เวียนศีรษะ แต่ทว่าสำหรับขวัญมนัสแล้ว ที่นี่ราวกับขุมทรัพย์ดีๆนี่เอง หญิงสาวชูกระดาษโน้ตที่ตนเองเพิ่งจดรหัสหนังสือที่ได้จากบรรณาธิการห้องสมุด ก่อนจะออกเดินหา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เจอสักที หนึ่งหกเจ็ดแปด ทับสิบหญิงสาวพึมพำไปตลอดทางก่อนจะตาโตด้วยความดีใจเมื่อเดินมาเจอจนได้ มือบางกำลังจะเอื้อมไปหยิบอยู่แล้วหากทว่ากลับมีมือของใครบางคนมาฉวยตัดหน้าของเธอไปเสียก่อนเดี๋ยวก่อนสิขวัญมนัสเผลอพลั้งปากออกไปด้วยความหงุดหงิดใจที่ถูกตัดหน้าพอเงยหน้าขึ้นไปเจอก็พบกับชายหนุ่มชุดนักศึกษาถูกระเบียบแต่ผมกระเซิงใส่แว่นหนาเตอะแถมกำลังทำท่าตื่นตกใจราวกับเจอผีก็ไม่ปาน ขขวัญ คนถูกเอ่ยชื่อถึงกับคิ้วขมวดคุณรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ
และรู้จักสิเออเราเรียนคณะเดียวกัน
ชายหนุ่มบอกพร้อมกับก้มหน้าไม่ยอมสบตาด้วยมือไม้ก็ดูเก้งก้างยังไม่รู้จะเอาไปวางไว้ที่ไหนอย่างกับอายหญิงสาวจนแทบจะม้วนหน้าลงพื้น จนขวัญมนัสถึงกับแอบขำคิกจริงเหรอเนี่ยทำไมเราไม่เคยเห็นนายเลยหญิงสาวเอียงคอมองสำรวจคนตรงหน้าจนชายหนุ่มแว่นหนาเตอะถึงกับตัวสั่นติดอ่างหนักเข้าไปอีก
คือคือเราไม่ค่อยเด่นหรอกขวัญคงไม่สังเกต
พูดอย่างกับว่าเรามองแต่คนเด่นๆอย่างนั้นแหละน้ำเสียงไม่พอใจของหญิงสาวคงมีมากพอจนทำให้ชายหนุ่มถึงกับมือไม้อ่อนปัดป่ายไปมา
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะและเราไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอก
อ๋อนึกออกแล้วผู้ชายที่ชอบนั่งก้มหน้าก้มตาเวลารุ่นพี่ให้ออกมาเต้นก็ออกอาการป่วยทุกทีนะเหรอขวัญมนัสเผลอขำออกมายังนึกได้ว่าชายหนุ่มตรงหน้าเป็นใครเพราะจำได้ถึงกิจกรรมรับน้องเมื่อตอนเปิดเทอมแรกๆแถมนายคนนี้ยังถูกรุ่นพี่แกล้งหนักกว่าใคร แต่พอรู้ว่าเสียมารยาทก็รีบกลั้นขำเอาไว้ แต่มันกลับทำให้รอยยิ้มของชายหนุ่มคลี่ออกมาเป็นครั้งแรกพร้อมกับอาการพยักหน้าอย่างดีใจ แล้วนายชื่ออะไรหรอ
นนาคิมเรียกเออเราว่าคิมเฉยๆก็ได้
นาคิมชายหนุ่มลูกครึ่งที่ใบหน้าถูกบดบังไปด้วยแว่นหนาเตอะกับผมกระเซิง แถมใบหน้ายังมีแต่สิวที่พากันมารุมจนเครอะบุคลิกเหมือนเด็กเนิร์ดแบบนี้ทำให้นาคิมแทบจะไม่มีเพื่อนเลยสักคน ยินดีที่ได้รู้จักนะคิม อ๋อแล้วเล่มนั้นน่ะจะอ่านจบตอนไหนหรอแล้วขอยืมต่อได้ไหม หญิงสาวชี้นิ้วไปทางหนังสือที่ชายหนุ่มกอดไว้แนบอกอยู่ ก่อนที่เจ้าตัวจะนึกขึ้นได้รีบยื่นหนังสือให้ทันที
ขวัญเอาไปอ่านก่อนก็ได้เราไม่รีบหรอก
ความจริงนายเป็นคนหยิบก่อนเรา นายก็สมควรได้ยืมก่อน ไม่เป็นไรหรอก เรารอได้ หญิงสาวคลี่ยิ้มอย่างเป็นมิตร ทำเอาชายหนุ่มถึงกับมือไม้อ่อน หนังสือร่วงลงไปกองกับพื้น ทั้งสองคนต่างรีบทรุดลงไปเก็บ จนหัวชนกันอย่างแรง นาคิมถึงกับทำอะไรไม่ถูก ลุกลี้ลุกลนไปหมด จนขวัญมนัสเปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างขบขัน ถึงได้ทำให้นาคิมยิ้มตามได้
เราจะรีบอ่านให้จบนะ
นาคิมว่าพลางเก็บหนังสือที่ตกขึ้นมาถือไว้ โอเค ขอบคุณมาก งั้นเราไปก่อนนะ ขวัญมนัสว่าพลางลุกขึ้นมาจากพื้น พร้อมกับส่งยิ้มให้ หญิงสาวทำท่าจะเดินจากไป ทำให้นาคิมที่เงอะงะอยู่ เรียกเอาไว้อย่างกล้ากล้ากลัวกลัว จนหญิงสาวหันกลับมามองด้วยความสงสัย
คือเล่มนี้เราจะคืนพรุ่งนี้ ขวัญมาที่นี่อีกนะ เราจะรอ
ไม่ปล่อยให้หญิงสาวได้ตอบตกลงหรือปฏิเสธ นาคิมก็พลุบหายออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ขวัญมนัสได้แต่ขมวดคิ้ว ก่อนจะหมุนตัวกลับออกไปจากห้องสมุด พอหญิงสาวออกไปแล้ว ร่างสูงที่แอบอยู่หลังตู้หนังสือ ถึงได้มาแอบยืนมองหญิงสาวผ่านหน้าต่าง รอยยิ้มค่อยๆกระจายออกมาอย่างมีความสุข กี่ปีมาแล้วนะ ที่เขาได้แต่เฝ้าแอบมองเธออยู่แบบนี้ เธออาจจะไม่เคยสังเกตเห็นเขาหรอกว่า เขากับเธอเรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว แต่เพราะเธอเป็นคนที่สวยและเรียนเก่งมาก แถมยังเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน ส่วนเขาเป็นแค่เด็กผู้ชายขี้โรค ชอบนั่งอยู่หลังห้อง หน้าตาก็ไม่ดี ถึงทำได้แค่แอบมองและแอบส่งดอกกุหลาบให้ทุกวัน โดยที่ไม่กล้าแม้แต่จะบอกชื่อตนเองด้วยซ้ำ และพอรู้ว่าเธอเลือกลงที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เขาก็เลือกมหาวิทยาลัยที่นี่เป็นอันดับแรกทันที แม้ว่าจะเข้ายากมากแค่ไหน เขาก็พยายาม เพื่อที่หวังว่าสักวัน เขาจะมีโอกาส โอกาสแบบวันนี้นี่แหละ ไม่นึกไม่ฝันเลยจริงๆ ว่าเขาสามารถคุยกับเธอได้ ตั้งแต่วันนั้นมา นาคิมก็มักจะมารอหญิงสาวที่ห้องสมุดทุกวัน แลกเปลี่ยนหนังสือกัน คุยเรื่องกิจกรรมในคณะ ทำให้วันเวลาแค่ไม่กี่วัน ทั้งสองคนต่างสนิทสนมกันมากขึ้น ชายหนุ่มขี้อายในวันแรกก็กล้าที่จะพูดมากขึ้น แม้เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น เขาจะยังไม่กล้าคุยกับเธอก็ตาม แต่สำหรับที่ห้องสมุดแล้ว เขาจะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เหมือนว่าโลกใบนี้จะมีแค่เขาและเธอเท่านั้น
ขวัญเก่งจัง ข้อนี้เราใช้เวลาแก้ตั้งหลายชั่วโมง
ชายหนุ่มเอ่ยชมออกมาจากใจจริง เมื่อมองไปทางโจทย์เลขสุดหิน เราก็แค่เคยทำโจทย์แนวๆนี้มาบ้างแหละ ฝึกทำทุกวันก็ไม่ยากหรอก แต่เรื่องภาษาเราแย่กว่านายมากเลยนะ อิจฉาจัง หญิงสาวว่าพลางชะโงกหน้าไปดูกระดาษรายงาน วิชาภาษาอังกฤษ ที่นายคิมเขียนไปมากกว่าครึ่งหน้าแล้ว โดยที่เธอยังไม่เริ่มเลยสักตัว เอางี้ไหม เดี๋ยวเราจะสอนคำนวณให้นายเอง ส่วนนายก็ต้องสอนภาษาอังกฤษให้เรา ตกลงไหม หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาบอก จนทำให้คนที่นั่งมองใบหน้าสวยเพลินๆถึงกับสะดุ้ง
ดดได้สิ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เจอกันที่ห้องสมุดที่เดิมนะ ตอนนี้เย็นมากแล้ว เราต้องกลับก่อนละ หญิงสาวว่าพลางหอบหิ้วหนังสือขึ้นมาถือไว้ ก่อนจะโบกมือลา
เดเดี๋ยวก่อนสิให้ให้เราเดินไปส่งขวัญนะ หนังสือตั้งหลายเล่มและเราช่วยถือ
ชายหนุ่มกลั้นใจบอกออกไป เตรียมใจจะถูกปฏิเสธ แต่หญิงสาวก็ได้แต่ยิ้ม ก็ได้ ขอบคุณนะ ชายหนุ่มยิ้มอย่างดีใจ ก่อนจะรีบเก็บข้าวของของตัวเองบ้าง และถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้เดินไปส่ง แต่ถึงอย่างนั้น นายคิมก็ไม่กล้าพอที่จะเดินใกล้ จนต้องเดินห่างไปเป็นวา จนขวัญมนัสถึงกับหัวเราะเบาๆ ทำไมนายต้องทำท่าเหมือนเขินเราอยู่เรื่อยเลยนะ ไม่ต้องเขินหรอก เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ขวัญบอกว่าเป็นเพื่อนกับเรา
ดูเหมือนชายหนุ่มจะไม่เคยคาดฝันมาก่อน ว่าจะได้ยินคำพูดประโยคนี้ เพื่อน เขาไม่เคยคิดเลยจริงๆ ว่าขวัญมนัสจะเห็นว่าเขาเป็นเพื่อน ก็เธอทั้งสวย เป็นที่หนึ่งมาตลอด ใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอทั้งนั้น ก็ใช่นะสิ เราไม่เคยมีเพื่อนผู้ชายหรอกนะ นายเป็นคนแรกเลยนะ ขอบใจนะที่เดินมาส่ง รถเมล์มาแล้ว เราไปก่อนนะ หญิงสาวยิ้มให้บางๆ ก่อนจะแบมือขอหนังสือที่ชายหนุ่มอาสาถือให้ จนเจ้าตัวสะดุ้งอีกรอบ พร้อมกับลุกลี้ลุกลนยื่นให้ จนได้ยินเสียงหัวเราะขบขัน ดังออกมาจากริมฝีปากจิ้มลิ้มอีกรอบ ไปก่อนนะ นายเฉ่ำเพื่อนใหม่ขวัญ ขวัญมนัสว่ายิ้มยิ้ม ทำเอานาคิมถึงกับตะลึงงานไป ก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมา อย่างคนที่กำลังทำอะไรไม่ถูก ได้แต่มองตามรถเมล์ที่หญิงสาวนั่งไปจนลับตา โดยไม่ทันสังเกตว่านักศึกษาหลายคนที่มารอขึ้นรถเมล์ที่ป้ายต่างมองทั้งสองคนอย่างสนอกสนใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทที่หนึ่ง เปิดเรื่องมาก็ขอย้อนอดีตกลับไปตอนที่พระเอกกับนางเอกได้เจอกันครั้งแรกนะคะ ถ้าชอบนิยายเสียงช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน